Good morning Bangkok สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าวันอังคารบ่ค่ะเนาะ หรือวันพุธ <laughs> ขออภัยค่ะ ผู้ช่วยเพิ่งตื่นนอน ก็อาจจะเบลอๆนิดหน่อยนะคะเนาะ สำบายดีกันบ่เนาะ ทางทุกคนเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใด มันบ่เป็นตาอยู่ตากินบ่ หรือจั่งใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> เบิ่งอันสารรูปคนมาขู่อันเขาเจ้าเนาะ ตาย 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 เออ นั่นล่ะเขาเอิ้นว่าข่มขู่อีสันดาน มึงว่าบ่ได้ข่มขู่ แต่มึงมาบอกเขาว่าให้เบาได้เบานั่นจั่งซั้นจั่งซี้ เออ มึงไปสั่งผู้ใดเขากลับลาวล่ะ ฮะ อีสันดาน นั่นล่ะเขาเอิ้นข่มขู่ มึงมีอภิสิทธิ์มาแต่ไส คนที่สิกลับนั่นคือมึง อีสันดาน มึงรู้จักบ่ มึงเข้าใจคำว่า ถว บ่ มึงบ่ต้องห่วงดอกอีหล่า บ่มีผู้ใดเขาเอามึงไว้แล้วล่ะ บ่มีผู้ใดเขาจ่งมึงไว้แล้วนะ เจ้าบ้านเจ้าเมืองเพิ่นก็เบิ่งแล้ว มึงอย่าคิดว่าบ่มีคนเบิ่งมึงเด้อ ในคลิปน่ะ ฮะ พวกกูบ่ต้องเฮ็ดหยังดอก พวกกูก็คือร่วมด้วยช่วยกัน ผลักดันมึงออก แล้วก็ซอยกันเป็นหูเป็นตา แล้วก็ร่วมพลังกัน มึงอย่ามาใส่คำว่า เผยแพร่ออกไปแค่โลกโซเชียลนะ โลกโซเชียลนี่ล่ะสิเอามึงกลับอ่ะ อีสันดาน เพราะมึงเป็นภัยของสังคม สูเฮ็ดยูทูบ เออ อีขยะเปียก เอ้ย กลางมาคักเนาะมึง 17 18 ปี บ่ขอทานคนแดกดอก แต่ว่าสูเอาเรื่องครอบครัวสูมาประจาน มาขายกัน มาเรียกร้องคะแนนความสงสาร นั่นล่ะเขาเอิ้นว่าขอทานทางอ้อม ขอทานออนไลน์นะ ถ้ามึงเฮ็ดยูทูบหาอยู่หากินตามปกติทั่วไปคือเขาเจ้า มึงก็สิเฮ็ดแค่คลิป มึงสินำเสนอแค่อาหารการกินหรือว่าช่องท่องเที่ยวนะ น้องเขาบ่ผิด เพราะว่าน้องเขานำเรื่องของพวกมึงน่ะไปเตือนภัย ไปเป็นอุทาหรณ์นะ อย่าไปเว้าว่าเขา มึงบ่มีสิทธิ์ไปบอกผู้นั้นผู้นี้ไปกลับ เขาอยู่ถูกต้องตามกฎหมาย อีสันดาน เขาเจ้าเฮ็ดการเฮ็ดงานนะ คนที่กลับคือมึง อีภัยสังคม มึงเฮ็ดหยัง มึงอยู่ 17 18 ปี มึงขอทานอย่างเดียว อีชาติชั่ว มึงบ่มีสิทธิ์นะว่ามึงไปสั่งเขากลับจั่งซั้นจั่งซี้ ฝากคลิปเนาะค่ะเนาะ น้องไม่ต้องกลัวนะคะเนาะ เราคนไทยยินดีต้อนรับ ยกเว้นอีต่างดาวคนเดียวเนาะค่ะเนาะ ว่าให้แต่อีคางคกคนเดียวเด้อ เพิ่นมาทำมาหากิน พวกกูสนับสนุนนะ กูสิบอกให้ เอ้ย เขาเจ้าบ่ได้มาละลานไผคือมึงเด้อ อีชาติหมา มึงมีทั้งขึ้นโรงขึ้นศาลนะ มึงอย่าลืมว่ามึงรออีหยังอยู่นะ 1 ปีนะ คนซั่วคือมึงน่ะมันตายย้อนปากหั่นล่ะ ส่วนอีสองแม่ลูกนะ อีหมอยกับอีลิ้นยาว อีขันเทวี หีขอทานนะ อีหีขอทาน กูสิเอิ้นสูแบบนี้เลยนะ มึงไม่ต้องห่วงค่ะ สูบ่ต้องห่วงแม่กับลูกสูน่ะ กูบอกไว้เลยนะ พวกกูนี่หลายตีน แล้วก็เพจเพิ่นรออยู่นะ มึงโดนแน่ค่ะ อีสัตว์ อีดอก มึงอย่าปากเก่ง คันสูมั่นใจสูข้ามมาเลยนะ พวกกูรออยู่ค่ะ บ่ได้ขู่ พวกกูบ่ได้ขู่ แต่พวกกูทำในสิ่งที่มันถูกต้อง พวกกูไม่ได้ไประรานพวกมึง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างออกจากปาก ออกจากคลิป ออกจากการกระทำ ออกจากช่องของมึง รูปร่างหน้าตาของพวกมึง ไม่มีใครตัดต่อใดๆ ทั้งสิ้นนะ น้ำเสียง กิริยาท่าทาง วาจาของพวกมึงหมดค่ะ แล้วเรื่องจะเกิดกี่ปีก็ช่าง แต่พวกมึงเป็นภัยของสังคมนะ ถ้าพวกกูบ่ขุดเรื่องเก่าๆ ขึ้นมา สังคมเพิ่นสิรู้ได้จั่งใดว่า พฤติกรรมและสันดานสูมันเป็นแบบใด ถ้าเกิดว่าบ่มีช่องแฉ หรือว่าขุดออกมา หรือว่าเพจเพิ่น หรือว่าสื่อเพิ่นตีแผ่ออกไป สูก็ยังสิใช้พฤติกรรมสันดานซั่วๆ เอาแต่ด้านดี เอาแต่ด้านตอแหล เอาแต่ด้านแถสูมาให้ชาวโลกเบิ่ง คนเพิ่นก็สิบ่ได้เห็นกำพืด สูเข้าใจ ฮะ สูเข้าใจ สูเข้าใจคำว่าขุดบ่ เพิ่นเป็นช่องขุดนะ ขุดความซั่ว สูบ่ต้องมาท้า บ่มีไผเขาย้านสูดอก มึงอย่าลืมว่ามึงถือวีซ่าท่องเที่ยวนะ อีสันดาน บักภาคนั่นคือกันเด้อ กูสิบอกให้ มึงมีอภิสิทธิ์หยัง เป็นเพราะมึงหั่นล่ะ ให้ท้ายมึง บักควาย มึงเป็นคนไทย 100% บ่ บักหน้าตัวเมีย ฮะ บักดอกทอง ชาติชั่ว ตัวมึงล่ะสิเจอดี มึงให้ที่พักพิงอีต่างดาวมาทำกลางอยู่เมืองไทยนะ บักควาย ยกเท้าถุยน้ำลาย เดี๋ยวกูมาจัดมึงเต็ม ฝากถึงอีหมอยหีโกน